และนี่ก็เป็นตู้ไฟเก่านะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแกะดูนะครับว่ามันมีเงินหรือว่าทองคำให้เราสกัดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเปิดดูก่อนครับเพื่อนๆครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นตู้ที่ พังแล้วนะครับเพื่อนๆนะ เมื่อก่อนผมรับงาน wiring ตู้ control พวกปั๊มน้ำนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นตู้เก่าประมาณเกือบ3 ปีแล้วล่ะ ก็ยกตัวใหม่ไปติดแล้วก็ตัวนี้ก็ขอเจ้าของเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าใน relay นะครับแล้วก็ ใน magnetic นะครับจะมีทองแล้วก็เงินหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปแกะกันไป เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ ไหนดูซิ มีอะไรที่ไปสกัดทองได้ไหม ตัวนี้เป็น relay นะครับ เราเริ่มจาก relay ก่อน เขาหาเสียงครับเพื่อนๆมาตอนนี้ด้วย โอเคนะครับ รถผ่านไปแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวมาดู นี่เจอทองแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับทองหนึ่งตัวนั่นเพื่อนนะ ตัวนี้เป็นทองชุบนะครับ นี่ ขาชุบทองนั่นเพื่อนนะนี่เจอแล้วนะครับหนึ่งตัวเนาะ แล้วก็อยู่ใน IC ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะเพื่อนนะ แต่ที่เห็นเราได้ละหนึ่งตัวละตัวนี้ นะครับแล้วก็ดูข้างในด้วยนะครับ ข้างในก็น่าจะมีโอเคแยกไปก่อน เดี๋ยวดูว่ามีอีกไหมนะ เดี๋ยวมาดูที่คอยไฟนะครับเพื่อนๆนะตัวนี้นะ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ครับเพื่อนๆนี่นะครับ เจอแล้วสิ่งที่เราตามหา เม็ดเงินครับเพื่อนๆนี่นะครับ ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมก่อน นี่นะครับ เม็ดเงินนะเพื่อนเนี่ยตัวนี้นะ เดี๋ยวเราใช้ความร้อนเป่านะครับ แล้วก็ไปสกัดเงินกันนี่นะครับ สองตัวสามตัว เดี๋ยวแยกไปก่อน ดูตัวนี้สิอีกหนึ่งตัว ง่ายไหม <laughs> นี่นะครับ นี่ครับ อยู่ตรงหน้าสัมผัสพอดีนะครับอันนี้จะเป็นเม็ดเงินนะครับเพื่อนๆนี่ เม็ดเงินนะครับ1 2 3 3เม็ดนะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวแยกไว้ก่อนเราค่อยไป สกัดเงินกัน มีทั้งเงินมีทั้งทองนะครับตัวนี้นะ แยกไว้ก่อน ตัวนี้ก็เป็นทองแดงครับขายได้นะเพื่อนๆ ตัวนี้ไม่น่ามีอะไร เดี๋ยวเราไปต่อกันที่แมกเนติกนะครับเพื่อนๆ ถอดสายออกก่อน
ไป ไปเออ ทำไมใคร
ตัวนี้เป็น overload นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาแกะดูซิ มีอะไรข้างในนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นทองแดงนะครับเพื่อนๆนะ ไม่รู้มีเงินหรือเปล่าตัวนี้ เราจะได้ส่วนมากก็เป็นทองแดงนะครับ เห็นเม็ดตรงหน้าสัมผัสอยู่นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเงินไหมนะครับโอเคเดี๋ยวแยกไว้ก่อน เดี๋ยวมาดูตัวแมกเนติกนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ เก็บไว้ขาย แยกไว้ก่อน ตัวนี้ก็เป็นทองแดงนะครับเพื่อนๆ ไม่มีเงินนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่ง หล่นไปแล้วนี่เหล็กครับ เก็บไปขาย เดี๋ยวถอดน็อตออกก่อนนะเพื่อน ถ้าไม่ถอดน็อตมันจะไม่ออกนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูหน้าสัมผัสตัวนี้นะครับว่า มันมีเม็ดเงินไหมนะครับเพื่อนๆ ขออนุญาต ใช้ ความรุนแรงนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆนะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของหน้าสัมผัสของ magnetic นะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับเราก็จะได้เม็ดเงินนะครับตัวนี้นะ นี่นะครับเป็นเม็ดเงินนะครับเพื่อนๆ จะอยู่ตามเบเกอร์นะครับเบเกอร์หรือว่า magnetic ก็มีนะครับแล้วก็พวกลูก circuit นะครับเล็กๆของ เบเกอร์ไฟเนาะนั่นแหละเขาจะใส่เม็ดเงินไว้นะครับเพื่อให้ หน้าสัมผัสนะครับมันเสถียรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเป่าเอาเนาะ นี่นะครับตัวเล็กๆตัวนี้ก็ใช่นั่นเพื่อนนะเม็ดเงินเหมือนกันนะครับตัวนี้นะ คลิปหน้าเดี๋ยวผม ทำ สกัดเงินให้เพื่อนๆดูดีกว่าเนาะ เงินจะทำง่ายกว่าทองนะครับ ขั้นตอนจะ ไม่ยุ่งยากเท่าทองนะครับ นี่นะครับ มันพอสกัดไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องหาเบเกอร์อีกสักตัวสองตัวนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆสิ่งที่เราตามหานะครับ เป็นเม็ดเงินนะครับเดี๋ยวเราต้องใช้ความร้อนเป่าออกนะเพื่อนนะ โอเคเดี๋ยวแยกไว้ก่อน ตัวนึง แน่ใจว่ามีไหมนะครับ ไขควงเล็กเรา หายไปไหนไม่รู้ไขควงเล็ก ผมมาแกะดูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูตัวนี้กันนะครับ มีทองไหมตัวนี้ เดี๋ยวดู IC 2ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู วัสดุที่เราได้วันนี้นะครับเพื่อนๆนะ หลักๆก็จะเป็นเม็ดเงินนะครับ ทองก็ มีนิดเดียวนะเพื่อนๆนะตัวนี้นะ หลักๆนะครับ งานที่เราได้วันนี้ก็จะเป็นเงินนะครับเพื่อนๆนะ นี่เป็นเม็ดเงินนะครับ จาก แมกเนติกนะครับเพื่อนๆ เม็ดเงินส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามเบรกเกอร์แมกเนติกนะครับ ถ้าตัวใหญ่ก็ เงินก็จะ เม็ดใหญ่ด้วยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาเป่า ใช้ความร้อนเป่านะครับ เป่าแล้วก็เอาเม็ดเงินไป สกัดกันเนาะ เดี๋ยวลองเป่าซิมันได้ไหม เราก็จะ ให้ความร้อนอย่างนี้นะครับ จนมันแดงนะครับเพื่อนๆนะ หลุดแล้ว เราก็เป่าให้จนชิ้นงานมันแดงนะเพื่อนๆนะ แล้วก็เขี่ยออกนะครับ นี่แบบนี้นะฮะ พอชิ้นงานแดงแล้วนะครับ เราก็ เขี่ยออกได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวขอ แก้คำพูดนิดนึง ที่บอกว่าตัวนี้มันเป็นเงินไม่ใช่นะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้ไม่ใช่เงินนะครับนะ ลองเผาดูแล้ว แล้วก็ ตัวนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ อยู่ในนี้ก็ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆนะ เราจะได้แค่ หน้าสัมผัสที่อยู่ใน แมกเนติกนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ เม็ดแมกเนติกนะครับ เราก็จะได้เม็ดเงินประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ สรุปนะครับการ แกะตู้เบเกอร์1ตัวนะครับ ได้ทองเห็นแค่ทองชุบนิดเดียวนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็ได้เม็ดเงินจากแมกเนติกนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เรามาลองสกัดเงินกันนะครับเพื่อนๆนะ ดูซิว่า เม็ดเงินแค่นี้นะครับ เราจะสกัดให้เป็นเงินบริสุทธิ์ได้สักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะ โอเคนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ